ข้อนี้เวลาเราเจอนะ ทำไม่ยาก เด็กๆจ๋า ไอ้นี่แยก factor ได้ไหม แยกได้ตัวนี้แยกได้จริงๆแล้วนะข้างล่างตัวนี้มันก็คือใครนะ1ลบ 3x คูณอยู่กับ1บวก x ใช่ไหมหรือหนูจะบอกว่ามันคูณกับ x บวก1ก็ได้คูณกับ1บวก x ก่อนก็ได้ น้องครับนะหรือหนูจะเขียนแบบนี้ก็ไม่ผิดถูกไหม ไม่เชื่อลองคูณดูก็ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะได้ตัวนี้ออกมาจริงปะ คราวนี้เราอะไม่ชอบเป็นเศษส่วนเราก็แค่กำจัดตัวส่วนทิ้งไปด้วยการคูณตลอดครับคูณตลอดด้วย1ลบ 3x x บวก1ตลอดสมการ สิ่งที่เราจะได้ว่าครับก้อนนี้ไปคูณกับก้อนแรกมันจะตัดตัวนี้หายจะเหลือแค่ x บวก1คูณอยู่กับ a ก็เหลือแค่ a คูณกับ x บวก1ก้อนนี้ไปคูณกับก้อนถัดมา x บวก1จะตัดจะเหลือแค่1ลบ 3x คูณอยู่กับ b ถัดมา เอาก้อนนี้ไปคูณกับก้อนทางขวามันจะตัดตัวส่วนหายหมดจะเหลือแค่ 5x บวก1ได้นะคะ ทีนี้ เวลาเราทำต่อหลายคนนะชอบที่จะกระจายตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วเทียบสัมประสิทธิ์ไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ทุกคนครับก็ในเมื่อเหลือบรรทัดแบบนี้บรรทัดเดียวแล้วว่า ทุกคน อยากได้ใครอ่ะเราอยากได้ a กับ b ใช่ไหมเพื่อเอามาแทนค่าหาคำตอบของเราจริงไหม งั้นขั้นแรกก่อนเลยนะพี่ลองแทนครับ แทน x เท่ากับ แทน x เท่ากับใครดีเวลาเราจะแทน x เท่ากับใครนะคะ ให้หนูพยายามกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งออกไปอย่างเช่นในที่นี้ถ้าพี่อยากกำจัดตัวแปร a พี่ก็แทน x ด้วย ลบ1ให้มันกลายเป็น0ซะ แทน x ด้วยลบ1จะได้ลบ1บวก1บวกกับ b คูณกับ1ลบ3คูณกับลบ1เท่ากับครับขวามือแทน x ด้วยลบ1ด้วย ซ้ายมือเนี่ยตอนนี้ก้อนนี้ก็จะหายละเป็น0ถัดมาตัวนี้ได้เท่าไหร่ ลบ3คูณกับลบ1ได้บวก3 3บวก1ได้4ขอเขียนเป็น 4b เลยแล้วกันนะครับ ส่วนขวามือ5คูณกับลบ1ได้ลบ5ลบ5บวก1ได้ ลบ4สุดท้ายเราจะได้ว่า b ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ลบ1มาแล้ว ได้ปะ b เป็นลบ1มาแล้วคราวนี้ต่อมาได้ b เป็นลบ1แล้วนะทุกคน รู้แล้วว่า b เป็นลบ1จะหา a เราก็แค่ ทำยังไงก็ได้ให้ก้อนนี้หายถูกปะ งั้นแทนด้วยใคร วิธีการในการดูนะครับว่าจะแทนด้วยใครนะครับให้น้องจับวงเล็บเนี่ยเท่ากับ0ซะ แล้วหนูจะรู้ทันทีเลยว่าหนูต้องแทน x ด้วยใครเพื่อให้ก้อนนี้หายไป หนูก็แค่นะครับจับ1ลบ 3x เท่ากับ0หนูจะได้ว่าครับ 3x เนี่ยเท่ากับ1 x จะเท่ากับ1ส่วน3โอเคนะได้นะ โอเคนะเทคนิคของเราเนาะเราบอกว่าจะจับก้อนนี้เท่ากับ0ซะ ก็คือแทนด้วย x แทน x ด้วย1ส่วน3แทน x ด้วย1ส่วน3 a คูณอยู่กับครับ1ส่วน3บวก1บวกกับ b คูณอยู่กับ1ลบ3คูณกับ1ส่วน3ใช่ไหมซึ่งจริงแล้วตัวนี้เนี่ยไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะยังไงก็0อยู่แล้วจริงไหมแล้วเท่ากับขวามือคือ5คูณกับ1ส่วน3แล้วบวก1อ่ะมาช้าๆนะ1ส่วน3บวก1คิดเลขให้พี่หน่อย คิดเลขให้พี่หน่อยตัวนี้ได้เท่าไหร่4ส่วน 3a ตรงเนี้ยไม่ต้องเขียนก็ได้มัน0มันหายไปอยู่แล้วจริงไหมตัวนี้นะครับน้องครับนะตรงนี้ได้ลบ1 1ลบ1ก็0อยู่แล้วจริงปะ คราวนี้ขวามือครับ5คูณกับ1ส่วน3ได้5ส่วน3 1ข้างหลังนี้ยังอยู่นะคะ โอเคนะได้นะ ถัดมา แล้วแต่เราแล้วแต่ความชอบแล้วจริงๆเนี่ยตัวนี้ก็บวกไม่ยากหรอก5ส่วน3บวกกับ1ตัวนี้ได้8ส่วน3 4ส่วน 3a เท่ากับ8ส่วน3บอกพี่หน่อย a ได้เท่าไหร่คะ a ของเราก็จะเป็น a ก็จะเป็น2แค่นี้เองเพราะฉะนั้น a กำลัง2บวก b กำลัง2ก็จะเท่ากับ2กำลัง2บวกกับลบ1กำลัง2คิดเลขออกมาจะได้5จบ ตอบช้อยข้อ4เสร็จ